งานของผมเป็นงานเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยการปกครอง นะฮะ ของประเทศไทยแล้วก็ของโลกเป็นลำดับต่อไปนะครับ การเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยการปกครอง โอกาสที่จะเจอ นานมาก นะครับ เป็นงานใหญ่สเกลใหญ่ นะครับ ทีนี้งานอย่างเงี้ย ก็จะต้องใช้เม็ดเงินมาก แต่เม็ดเงินที่นี่ หาได้ไม่ยากครับ เพราะว่าผมได้ออกแบบ นะฮะ การนำเม็ดเงินที่จะมาเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยเปลี่ยนระบบระบอบการปกครองของประเทศไทยเนี่ย นะให้ไปเป็น ชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ในยุค เอ ไอ เนี่ย สามารถทำได้ไม่ได้ยาก นะครับ เพียงแต่ว่า ทำอย่างไร เรื่องราวของผมจะสื่อสารไปถึงคนไทยนะฮะ แล้วทำอย่างไรคนไทยดูแล้วจะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตย พอดูแล้ว ระดับปัญญาที่เกิดขึ้นเป็นโสดาบันนะฮะธรรมาธิปไตย ก็ไม่ยาก นะฮะ ซึ่ง เรื่องแบบนี้ ดูคลิป ไปเรื่อยๆมันก็จะเกิดเองอ่ะเป็นอัตโนมัติเป็นอัตโนมัติเพราะท่านจะเห็นตัวอย่าง ที่ประสบพบเจอด้วยด้วยตัวท่านเองอยู่แล้วตลอดชีวิตที่เกิดมานะฮะพบเห็นแล้วว่าเออทำไม เออประเทศเราเป็นแบบนี้ ทำไมหน่วยงานนั้นเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยทำไมประเทศมันเดินทางมาถึงจุดนี้อะไรเงี้ยนะแล้วประเทศอยู่ๆก็แตกแยกกันหมด <laughs> มันเป็นประเทศไทยตัวปลอมนั่นเองนะครับ สรุปแล้วเราคือเป็นประเทศตัวปลอมจำเป็นที่จะต้องทิ้งยุคสมัยกัน ทิ้งไปเลยไหม ไม่มีประเทศไทยที่เรารู้จักอีกต่อไปแล้ว ท่านจะเจอประเทศไทยตัวจริงอยู่ข้างหน้า นะซึ่งเป็นยุคใหม่ แต่ก่อนจะเจอตัวจริงท่านต้องทำทำการประกาศเปลี่ยนยุคก่อน นะ การประกาศเปลี่ยนยุคนั้นอ่า ก็จะต้องใช้เป็นเงินที่นี่เม็ดเงินเนี่ยที่นี่ ง่ายๆมาก นะท่านนึกถึง ให้นึกถึงประเทศจีน นะ ประเทศจีนเพิ่งประกาศนะฮะครบ หนึ่งร้อยปีตั้งแต่เปลี่ยนการปกครองมานะ หนึ่งร้อยปีเพิ่งประกาศไว้เมื่อสามเดือนนี้เองนะเราก็เห็นแล้วศักยภาพจีนเป็นอย่างไร แต่ว่าจีนเนี่ยเขาหลงทางมาเจ็ดสิบกว่าปีแล้วก็ใช้เวลาตั้งหลักยี่สิบกว่าปี เขาจึงแข็งแกร่งยิ่งใหญ่อย่างที่เราเห็น แต่ประเทศไทยนี่หลงทางมาเก้าสิบปีแล้วนะตั้งแต่เปลี่ยนการปกครองสองสี่เจ็ดห้า มาถึงปัจจุบันนี้เก้าสิบปี มันนานมันเกิน ล่าช้ากว่าจีน แต่ อีกสิบปีก็จะถึงร้อยปีแล้วที่ประเทศไทยต้องประกาศตัวประกาศตนแล้ว ทำอย่างไรจะประกาศตัวประกาศตนได้อย่างประเทศจีน นะที่ได้ออกแบบเตรียมไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้ว นั่นเป็นเพราะประเทศไทยมีลิขิต มีลิขิตฮะว่ามาถึงรัชกาลที่สิบแล้วทุกอย่างต้องใหม่หมดเพราะชื่อของยุคก็บอกแล้วสกาวิไลใหม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาวใหม่สุขสกาวิไลใหม่ไปทุกวงการใหม่หมดของเก่าทิ้งหมด นะยุครอเก้ายุคถิ่นกาขาวทำยังไงมันก็ไม่เปลี่ยนมันก็เป็นถิ่นกาขาวงั้นนะคือคนดีคนละยำตำบอลกลับเป็นกาสีขาวอีกต่างหากเป็นกาที่ได้รับการเชิดชู ส่งเสริม ได้รับเกียรติ นะมันจะเป็นถิ่นกาขาวไงท่านก็เห็นอยู่แล้วคาตา เห็นในการประวัติศาสตร์ประเทศไทยมันมีหลักฐานชัดเจนเลย ก็ตรงมาตลอดทุกยุคทุกสมัยตั้งแต่หนึ่งถึงเก้ารัชกาลตรงมาตลอดฉะนั้นรัชกาลที่สิบไม่ ไม่ต้องแปลกใจตรงแน่นอน นะคราวนี้ก็เริ่มจะ เห็นอะไรมันใหม่ๆแล้วเพราะว่าผมก็มาประกาศนี่ไง นะย้ำให้ชัดเจนทีว่าเอ้ยมัน มันตรงนะหนึ่งถึงสิบตอนนี้สิบ ก็มีคนมาประกาศแล้วเนี่ยเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยจริงมีระบบระบอบใหม่เงี้ยแล้วการเปลี่ยนก็ไม่ได้ยาก แต่ถ้าไปถ้าไปประกาศในยุครอเก้าประกาศไงก็ไม่เกิด ต้องประกาศในยุครอสิบจึงจะเกิดเออผมก็มา ลองประกาศที่จะเกิดไหมเพราะว่าวิธีการเปลี่ยนก็ไม่ได้ยาก นะ เพราะว่า มันเหลืออีกสิบปีเหลืออีกสิบปีนะฮะเราจึงครบร้อยปีเพราะตอนนี้เราเก้าสิบปีเปลี่ยนมาเก้าสิบปีแล้วยังเป็นประเทศไทยป่วยอยู่เลยยังเป็นประเทศผีดิบอยู่ เป็นประเทศที่ตกชั้นตกระดับตกสถานะหมด ไม่ใช่ประเทศไทยตัวจริงที่แท้เป็นประเทศตัวปลอม เราทุกคนได้รู้แล้วว่าอ๋อที่แท้เป็นประเทศไทยตัวปลอมเอง ไม่น่าชื่นชมเลยเป็นทำไมเป็นประเทศไทยแบบนี้น่าเสียใจน่าเสียดายน่าเสียอกเสียใจนะทุกคนไทยต้องรู้สึกอย่างนี้ก็ควรจะรู้สึก นะเราจะได้ ทิ้งอ่ะจะได้ทิ้งอย่างสนิทใจตั้งอกตั้งใจทิ้งเลยเพราะมันเป็นประเทศไทยตัวปลอมนี่จะเก็บไว้ทำไมเอาไว้ทำไมนะท่านก็ต้องทิ้งนะ ทีนี้ก่อนจะทิ้งเราก็มาดูว่า มันจะมีกระบวนการอะไรที่มาจัดการ กระบวนการที่จะจัดการมันก็ต้อง นะใช้เม็ดเงิน นี่เม็ดเงินตัวเนี้ย ไม่ต้องไปอาศัย พรรคการเมืองไม่ต้องอาศัย กลุ่มนั้นกลุ่มนี้เอกชนนั้นเอกชนนี้ไม่ต้องเพราะไปอาศัยแล้วจะกลายเป็น ของเขาเขาควบคุม มันจะต้องมาจาก ประชาชนนั่นเองนะครับ ซึ่งผมได้ออกแบบไว้ให้แล้วนะให้ประชาชนไทยเนี่ยแหละครับ ใช้เวลาสิบปีที่เหลือเนี่ยนะ สิบปีที่เหลือเนี่ยท่านใช้เวลาสิบปีที่เหลือเพื่อจะประกาศหนึ่งร้อยปีเหมือนอย่างประเทศจีน ประเทศไทยจะประกาศมั่งเพราะฉะนั้นสิบปีที่เหลือทำยังไง ก็ให้ท่านสะสมเงินวันละหนึ่งบาท หนึ่งปีก็ได้สามร้อยหกสิบห้า บาทใช่ไหมฮะเพราะวันละบาทไงปีนึงมีสามร้อยหกสิบห้าวันสามร้อยหกสิบห้าบาท เราตีเป็นสามร้อยหกสิบใช่ไหมจะได้คิดตัวเลขง่ายๆเมื่อสิบปีมันก็จะกลายเป็นสามพันหกร้อยใช่ไหมไอ้สามพันหกร้อยเนี่ยนะครับ คือเงินลงทุนของประชาชนอ่ะประชาชนลงทุนคนหนึ่งนะต้องลงทุนสามพันหกร้อยบาท นะ ถ้าอย่างต่ำถ้าลงทุนเองอย่างต่ำเนี่ยมันก็สองพัน มันก็ไม่เพียงพอ นะ ควรสามพันหกเลยมันง่ายๆ มันง่ายตรงที่ว่าวันละหนึ่งบาท แล้วระยะเวลาสิบปีเราจะไม่รอสิบปีให้เรื่องจริงเอามาใช้แต่เราจะเอามาใช้ในปีห้าหกห้านี่เลยภายในหนึ่งปีเนี่ย ปีหกห้าต้องเอามาใช้เลยนะครับ ทำยังไงจะเอามาใช้ได้ก็ต้องประกาศใช้โมเดล นะโมเดล เจาะเวลาหาอดีตให้มันเร็วขึ้นนะ เจาะเวลาหาอดีตนะเจาะเวลาไปยุครอเจ็ดที่มอบอำนาจอธิปไตยให้ประชาชนแล้วแต่ประชาชนไม่เป็น เราก็เอาอำนาจอธิปไตยนั้น มาใช้เสียด้วยการส่งไปแสดงเจตจำนงที่จะใช้อำนาจอธิปไตยที่เราเจ็ดให้มานะ อ่าส่งไปแสดงเจตจำนงไปให้ทะลุสามสิบสี่สี่ล้านใบ เมื่อทะลุสามสิบสี่สี่ล้านใบก็ไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงนั่นเอง คือเอาใบแสดงเจตจำนงที่ เราเจ็ดประกาศไว้ให้แล้วเอามาใช้ แล้วแล้วไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงที่ท่านไม่มั่นคงมาสิบอย่างเราทำการปฏิวัติประเทศไทยเป็นสิบเรื่อง นะ ประกาศกฎหมายความมั่นคงแล้วก็ รัฐธรรมนูญก็ตกไปเลยเพราะว่าผู้ประกาศเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยนั่นเองนะ เจ้าของอำนาจอธิปไตยประกาศแล้วเสียงก็เป็นเสียงจริง ผ่านวัดวัดจะทำหน้าที่เช็ค วัดเชื่อถือกว่ากกต ระหว่างพระห้ารูปกับกกตห้าคนท่านเชื่อถือใครอ่ะ พระไม่โกหกอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นแล้วก็ถ่ายวิดีโอไว้ได้ด้วยบันทึกมีหลักฐานจริงๆจริงๆว่าเป็นเสียงจริงจากประชาชนเป็นใบแสดงเจตจำนงจริงๆจากประชาชน นะเอาละเป็นใบจริงมาจริงแล้วกัน ก็เรียกว่าสามสิบสี่สิบล้านใบมันชนะขาดอยู่แล้วที่จะเปลี่ยนระบบระบอบอะไรก็ได้นะทีนี้พอเสียงมันมาจริง ภายในปีหกห้านี่ฮะคือภายในสี่ปีควรจะได้เสียงละหรืออย่างเร็วที่สุดสองปีสองเดือนก็ควรจะได้ เช่น เดือนมีนา สองเดือนมกราคมกุมภาวันที่สองมีนาก็ได้ละพอได้สี่สิบล้านเสียงก็ไประเบิดอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยทิ้งเลยที่ถนนราชดำเนิน นั่นคือสิ่งจันไรที่ไม่มีอีกต่อไป เป็นสิ่งหลอกลวง นะประเทศไทยไม่เคยมีประชาธิปไตยไม่ต้องมาสร้างอนุสาวรีย์ให้แล้วสร้างขึ้นมามันก็ไม่มีก็เท่ากับทำให้ทำให้มันตายตั้งแต่เกิดมันก็เกิดไม่ได้มันเป็นอนุสาวรีย์ไง แล้วจริงๆไปดูอนุสาวรีย์มันก็ไม่ใช่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยมันเป็นอนุสาวรีย์รัฐธรรมนูญและจริงๆรัฐธรรมนูญก็ตายมาแล้วยี่สิบฉบับไอเนี่ยมันเป็นอะไรที่ตลกย้อนแย้งขัดแย้งกันแบบที่เรียกว่าเฮ้ยคนตั้งคนคิด มันมั่วไปหมดมันไม่รู้หลักวิชาเลย ตั้งมาผิดไปหมดผิดเพี้ยนหมดเลยมันจะมีสิ่งจันไรอยู่อย่างเงี้ยคาอยู่ในประเทศไทยเราจะรักษาไว้ทำไมไม่รักษาไว้นะครับต้องระเบิดทิ้งอย่างเดียวเลยเพราะไม่เอาแล้วจบสิ้นหมดยุคหมดสมัย นะอันเนี้ย ทีนี้วันละหนึ่งบาทไม่ใช่ปัญหาแล้วไม่ต้องรอสิบปี ภายในปีสองห้าหกห้าเนี่ยเพียงท่านส่งมาสามสิบสี่สิบล้านใบเนี่ย เป็นใบแสดงเจตจำนงนะธนาคารประเทศไทยเห็นใบแสดงเจตจำนง ประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงแค่นี้ธนาคารไทยก็ต้องรีบปฏิบัติตาม โดยส่งเงินไปยังกระทรวงการคลังกระทรวงการคลังส่งกระจายไปยัง ตำบลต่างๆตำบลก็ต่างก็ไปเงินไปรอละ ไอ้เงินสามพันหกคนไปรออยู่นั่นละ สามพันหกก็ให้เป็น ตำบลต่างๆจัดการสองร้อยบาทแล้วเจ้าหน้าที่อีกสองร้อยบาท ก็เป็นสี่ร้อยบาทก็เป็นสี่พันอ่ะ แต่ตีว่าสี่พันถ้าใครไม่มีก็ติ๊กว่าไม่มีแต่เดี๋ยวคนมีเขาจะบอกให้ จะคนมีเงินเขาจะบอกให้ หรือท่านไม่มีเงินแต่ท่านสามารถไปหากู้ใครได้ใครที่เชื่อถือได้ให้ท่านกู้ไป ท่านได้มาสี่แสนลงทุนไปเลยออกให้คนอื่นไปก่อนสี่แสน สี่แสนพอเวลาที่ระบบมันเกิดท่านจะได้สิบเท่าก็ได้เป็นสี่ล้านก็เป็นการทำหากินอย่างหนึ่งของท่านเราจะเปิดโอกาสโควต้านี้ให้ท่านได้ รับส่วนนี้ไปนะครับเพราะฉะนั้นให้เงิน คนละหนึ่งบาทเป็นระยะเวลาสิบปี เพื่อจะประกาศหนึ่งร้อยปีประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ วันละหนึ่งบาทโอ้โหถูกจะตาย เรียกว่า ใช้คำว่าเป็นไปไม่ได้ไม่ได้ วันละหนึ่งบาทนี่มัน <laughs> มันเป็นไปไม่ได้วันละหนึ่งบาทที่คนไทยจะขี้เหนียวจะไม่ยอมให้ เพื่อที่จะเปลี่ยนประเทศไทย พาประเทศไทยออกจากวงจรอุบาทแล้วสร้างประเทศไทยใหม่มันเป็นไปไม่ได้เลยที่คนไทยจะไม่จ่ายหนึ่งบาท สิบบาทยังจ่ายได้เลยหนึ่งร้อยบาทก็จ่ายได้ เออในระยะสิบปีอะนะฮะ สิบปีเอาหนึ่งวันปีละร้อย ปีละร้อยมันก็จ่ายได้อยู่แล้วโอ้โหสิบปีพันหนึ่งทำไมจะจ่ายไม่ได้ เอาเป็นว่าไม่ใช่ปัญหาเรื่องเงิน เมื่อเงินไม่ใช่ปัญหาแล้วเพราะฉะนั้น การเปลี่ยนยุคสมัยก็เป็นจริงอย่างแน่นอนเพราะเงินมันไปรออยู่ที่ ตำบลแล้วทุกๆตำบลเงินไปรออยู่แล้วนะตำบลทุกๆตำบล เหลือแต่ตื่นรู้แล้วมา ปวารณาตนเป็น คนไทยตัวจริงที่ดูคลิปวิดีโอที่ผมมาให้เนี่ย ดูแล้วเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมธิปไตยเมื่อเป็นโสดาบันธรรมธิปไตยท่านก็ติดธงธรรมาธิปไตยแล้วก็ ส่งเจตจำนงมาแจ้งว่าเออผมก็ผมจัดตั้งกลุ่มแล้วในตำบลผม ผมจะตั้งกลุ่มแล้วเรียบร้อยแล้วจะตั้งองค์กรไอ้องค์การตำบลมหาอำนาจของตำบลนี้ชื่อนี้ก็แจ้งมาเราจะได้รู้นะ ก็จะทำให้มีองค์การตำบลมหาอำนาจอยู่ทุกตำบลเป็นเครือข่ายทั่วประเทศ ก็เป็นองค์การใหญ่ระดับชาติเลยแล้วจะไปทำดีลตกลงกับต่างประเทศ เมื่อต่างประเทศเห็น ดีลที่เรายื่นเสนอ ผมเชื่อว่าประเทศที่จะปฏิเสธมีสองสามประเทศ ในสิบประเทศสองสามประเทศ ดังนั้นเจ็ดประเทศถือว่าใช้ได้ทับเจ็ดครั้งได้เจ็ดสิบประเทศ ก็เพียงพอแล้วที่จะตั้ง กลุ่มชาติกัลยาณมิตรเป็นระบบการค้าแบบใหม่ก็เกิดแล้ว เมื่อกลุ่มการค้าแบบใหม่เกิดขึ้นมีชาติมารับรองเจ็ดสิบชาติ หรือห้าสิบชาติก็แล้วแต่ ก็สามารถ นะสามารถ นะเป็นมอบทุนสำรองให้ประชาชนคนละสิบสองล้านบาทได้ ถ้าประชาชนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสองใบสิบสองล้านบาท นะฮะเพราะเรามากู้ชาติในยุค พระเจ้าตากสองนะฮะในขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองกู้ชาติ อ่ายุคที่สองนี้ เอาแล้วที่ผมอธิบายมาเนี่ยผมต้องการให้เห็นว่าเม็ดเงินเนี่ยมี วันละบาท ประชาชนไม่มีปัญหา เราจะให้มันเร็วเนี่ยก็ทบมาเป็นวันละห้าบาท ก็ไม่มีปัญหานะแล้วประชาชนส่งคืนยังไงส่งคืนเอาวันละบาทสิบปีธนาคารไทยรับรองอยู่แล้วนะเอาตีว่าวันละบาทแล้วกันนะ เมื่อเงินมีแล้วก็เหลือแต่ไปทำตามสเต็ปขั้นตอนที่ผมให้ก็ เราจะได้ นะฮะเป็น ชาติไทยมหาอำนาจ ในยุค เอ ไอ ที่จะต้องเกิด นะ เรื่องนี้ คนไทยต้องช็อก ช็อกตรงไหนช็อกตรงที่ว่าเฮ้ยวันละบาทนั่นเอง แล้วไม่ใช่เป็นเรื่องเป็นไปไม่ได้นะเป็นเรื่องเป็นไปได้ ไม่ใช่เรื่องยากลำบากเลย นะวันละบาท คนสามพันไอ้ตีว่าคนหนึ่งสี่พันสี่สิบล้านคนโอ้โหเงินมหาศาล เงินอันนี้แหละที่จะมาเปลี่ยนแปลงแปลงประเทศ เพราะเป็นเงินมาจากประชาชนไงไม่ได้มาจากหน่วยงานองค์กรใด ของ กลุ่มใดของเอกชนใด ของม็อบใดของพรรคใดไม่ใช่ มาจากประชาชนทั้งประเทศเลยคนละบาท นะ อย่างนี้จึงจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงและถูกต้อง นะเพราะมาจากเงินของประชาชนคนละบาท เป็นเวลาสิบปี ก็สามพันหก ให้ตำบลไปสองร้อย กับเจ้าหน้าที่อีกสองร้อยเป็นสี่ร้อยก็เท่ากับสี่พันเท่ากับทุกคนลงลงทุนคนละสี่พันบาท เพื่อจะได้ สิบสองล้านบาท ลงทุน สี่พัน บาทก็ได้สิบสองล้านบาทในระยะสิบปี ไม่ต้องรอตั้งสิบปีแค่สองปีก็ได้แล้วสิบสองล้านบาท นะเอาเป็นว่า สมควรอย่างยิ่งที่จะลงทุนและนี่คือการทำมาหากินที่ ประชาชนไทยต้องพูดกันทั้งบ้านทั้งเมือง วันนี้คือการทำมาหากินแบบชั้นสูง ที่ คนชั้นล่างชั้นต่ำ นำเสนอให้ ชี้ทางให้นะก็หวังว่าคงไม่รังเกียจคนชั้นล่างคนแรงงานนะฮะมาเสนอการทำมาหากินแบบชั้นสูงที่ท่าน เป็นตัวรัฐบาลไปตลอดชีวิต และไม่ทุนสำรองคนละสิบสองล้านบาทเป็นนักธุรกิจไปลงทุนทั่วโลกเลย นะ ทำได้อย่างไรเป็นได้อย่างไรขอเชิญเขาเรียนรู้ในคลิปวิดีโอที่ผมทำเอาไว้แล้วท่านจะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตย และอย่าลืมส่งใบแสดงเจตจำนงมาทะลุสามสิบสี่สิบล้านใบ จึงไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงเมื่อประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงธนาคารธนาคารแห่งชาติก็จะส่งเงินไปรอที่ตำบลแล้ว เมื่อเงินไปรอที่ตำบล นั่นแหละประเทศไทยเปลี่ยนอย่างแน่นอนครับมีเงินในการขับเคลื่อนแล้วเปลี่ยนอย่างแน่นอน เกินร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอให้เข้าใจอย่างนี้เอาละขอเชิญเรียนรู้คลิปอื่นเป็นต่อไปครับสวัสดีครับ